สอนรับของฟรีครับเป็นอีกาที่เกาะอยู่ตรงไหล่นะครับนี่แบบนี้ วิธีการรับคือต้องเข้าแมปฮาโลวีนหลอนหรือภาษาอังกฤษคือ The Haunt นะครับ เมื่อเข้ามาในแมปนะครับ จะสังเกตว่ามีปุ่มตรงนี้ ลองกดเข้าไปดู วันนี้นะครับสามารถรับเป็นไอเทมอีกาได้นะครับ ไปประดับที่ไหล่ได้ ซึ่งต้องทำการโหวต 10 ครั้งหรือ 10 รอบเนี่ยแหละ ถึงจะได้อีกาไปนะ นี่ของ ASUS ROG เลยนะ ไปเก็บกันเลย ซึ่งมันก็จะปลดล็อกหมวดใหม่นะครับ เป็นหมวดน่ารักนะครับ ซึ่งของเมื่อวานเป็นหมวดสัตว์ ซึ่งเขาบอกว่าให้ทำการนะครับโหวต10 ครั้ง แสดงว่าเราต้องทำการโหวต อย่างละ 5 กับอย่างละ 5 นะครับ เพราะว่าเขาจำกัด ต่อวัน นะ แล้วก็โหวตหมวดน่ารักไปก่อน นี่นะครับ ตรงนี้เขาจะบอกว่าครบ 5 เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งยังโหวตไม่ครบนะครับ เราจะต้องทำการโหวตอีก 5 ครั้งนะครับ เราต้องมาที่ตู้นี้นะ ทำแบบนี้อีก 5 ครั้ง นี่นะครับ พอครบ 10 แล้วนะครับ เราก็จะได้เหรียญตารับของฟรีได้เลย นี่นะครับ เราจะได้ไอเทมอีกามาเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับใครนะครับที่ไม่ได้มาโหวตเมื่อวานนะครับ ก็อาจจะยังไม่ได้อีกาในวันนี้นะครับ ให้ทำการโหวตนะครับพรุ่งนี้หรือว่าวันอื่นๆไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ